คือเนี่ยสภาพบ้านหลังที่เราจะมาช่วยเหลือพอดีเกิดน้ำท่วมไม่สามารถที่จะอยู่ได้เขาก็เลยต้องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ว่า
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาอยู่กี่คนนะปกติ
ปกติแล้วเขาอยู่คนเดียววันนี้เพราะว่าเขาอายุเขามากแล้วก็
ใช่
ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เขาก็เลยลูกเขาก็มา
อ๋อ น้ำท่วมเยอะเหมือนกันนะ
ถึงพื้
ถึงพื้นเลยนะพื้นล่างเลย
นที่เขานอนอ่ะ
ใช่แล้วแกย้ายไป แกไปเช่าบ้านที่ไหน
เลยไปที่ประมาณกิโลนึง
เอาไป ดูกัน
ครับผม
ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านของคุณยายนะ ที่น้ำท่วมเมื่อกี้นี้ นะก็เดินทางไปที่ บ้านที่ยายไปอาศัยอยู่นะไปขอพักอยู่ที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะเพราะว่าบ้านตัวเองนั้น น้ำท่วม เจริญพร เมื่อกี้บ้านหลังเมื่อกี้ที่ไปดูมาน้ำท่วมนะเป็นบ้านโยมอยู่กันเหรออ๋อ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อยู่กันกี่คนนะ
3 คนค่ะ
3 คน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยแกจะกลับขา นะนั่งยายนั่งสบายเลยนั่งไง
แม่นั่งสบายนั่งไง นั่งไงนั่งยังไง ได้ค่ะ
ได้ ง่ายไงได้ไงก็ได้จ้ะ ยายเท่าไหร่ละ
92จ้ะ
เนี่ยนะ
จ้ะ
ครับสองเมื่อกี้น้ำท่วมเยอะเหมือนกันนะอ๋อก็เลยมาอยู่ที่นี่นะ
อยู่นี่ก่อนค่ะ
อันนี้คือที่ไหน
ที่ ที่ไหนนะ
ตำบลนทองและที่ทำการผู้ใหญ่หมู่5
ดอนทอง
อ๋อที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็คือให้มาอยู่นี่ก่อน
จ้ะ จ้ะ อยู่นี่ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อให้พักอยู่นี่ก่อนเพราะบ้านน้ำท่วมนะ อ๋อและโยมทำอาชีพอะไร
ทำรองเท้าแพนออกมาดู
เอามาดูแม่เพราะว่าไม่มีคนดูแลแม่นะ
ใช่เพราะเขาเป็นโควิดแล้วนี่ไง
อ๋อ แล้วยายแกมีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยมี ก็คือ โรคชราอย่างเดียว
จ้ะ
โรคชราอย่างเดียวนะ อ๋อ น้ำมาท่วมเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะมาก
แล้วย้ายมานานยังมาอยู่เนี่ย
ย้ายนี่2 อาทิตย์อะค่ะ
2 อาทิตย์นะนะอ๋อ ยายกินข้าวได้ไหม
แม่กินข้าวได้ไหม
หูดีไหม
หูตึงแต่ไม่ค่อย
อ๋อหู
หูไม่ค่อยดีจ้ะ
ไม่ดีหูไม่ดีกินข้าวได้นะ อ๋อ สวดมนต์ได้ไหม
สวดมนต์ได้ไหม
สวดมนต์
จำได้เป็นบางคน
อ๋อจำได้เป็นบางคน <laughs> จำได้สวดมนต์ได้ไหมเป็นจำได้เป็นบางคนนะ
นี่คนนี้เขาก็หลงเมื่อก่อนเขาสวดบ่อยมากเลยมาพูดกันนะ
นะ อ๋อแต่ก่อนสวดได้นะ
สวดได้เมื่อก่อนเขาอยู่คนเดียวเขาสวดได้ไง
อ๋อไปอยู่วัดไหมปกติยายแก
เขาไปทำบุญเรื่อยนะเมื่อก่อนที่เขาเดินไอ้นี่อะมาช่วงระยะนี่เขาคงไปไม่ไหวแล้วไง
ช่วงก่อนไปทำบุญไหมยาย
เมื่อก่อนแม่ไปทำบุญไหม
ไปทำบุญไหม
เมื่อก่อนนี้เคยไปแต่พรรษานี้ยังไม่ได้ไปเลย
อ๋อ อ๋อภาษานี้ไม่ได้ไปนะ
เขาหลงหลง
เดินแล้วเข่านี่มันคอยจะล้ม
เข่าไม่ค่อยดี
อ๋อเขาไม่ค่อยดี ยังเดินได้อยู่ไหม
เดี๋ยวนี้ต้องเดินไม่ได้แล้วค่ะต้องใช้คานเอาตั้งก็เป็นโควิดไม่ได้เดินเลย
ยายเป็นไหม
เมื่อก่อนเป็นค่ะเป็นด้วยกันนี่แหละแล้วก็หายมาก็เลยออกจากงานก็มาดูเนี่ย
เหรอ อ๋อยายเป็นโควิดด้วยเหรอ
เป็นเนี่ย
อ๋อดีนะไม่
มันก็ใช่ใครก็บอกว่าดีเลยเนี่ย
ไม่เสียชีวิตนะปกติคนสูงอายุในอันตรายมาก
ใช่ใช่ เพราะเขาไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
เป็นโควิดไม่
เพราะว่าเราเป็นด้วยกันคือว่าดูแลเขาที่โรงพยาบาลเลยไง
เป็นไร
แบบดูรังอะไรเขาอย่างเงี้ย
การดูแลการปฏิบัติ
อ๋อ
เดินก็ต้อง
ใช่ใช่
เท้า
อืม
แล้วก็หาที่เกาะ
อืม
อ๋อหาที่เกาะนะ
ลอยมือนี้ก็ต้องเกาะมือนี้
จ้ะ
คุยได้
คุยได้คุยได้ จ้ะ
ล้มหน้าส้วมทุกวัน
<laughs> ลมนาส้วมทุกวัน ยายวันนี้อาตมามาจากวัดเจ้าเจ็ดในบอกหน่อย
แม่เขามาวัดเจ็ดในนะ
นะ
วัดเจ้าเจ็ดในนะ
วัดที่วัดอยู่ที่บ้านวีอ่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวมีสิ่งของมาแจกนะ ได้กัน เอาข้าวสารมา
แม่รับ
ไม่เป็นไรนี่เอาตังค์ไปเนี่ย
อ่า
ไม่ได้อะไรยายไว้ก่อนไป
เดี๋ยวแม่เอาตังค์ไปก่อน
ยังต้องวางเลยวางเลย
ข้าวหอมมะลินะครับ
ข้าวหอมมะลินะ ข้าวหอมมะลิ เอาไป5 ถุงนะยาย
จ้ะ
เอาน้ำมา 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 ส่งมานี่ก่อน ปลากระป๋องนะยายนะ ปลากระป๋อง20นะ มาน้ำมัน
พืชซอสน้ำตาล
อันนี้เป็น น้ำมันพืชน้ำปลาซอส อันนี้อะไร
พระอาจารย์นี่ไข่
เอาไข่ไก่นะไข่ไก่ไข่ไก่
จ้ะ
เอานมนะยายกินนมได้ไหม
นี่นม เปรี้ยวนม
กินจ้ะ
กินนะเอาโอเคนม
นี่เป็นพวกมาม่า
มาม่า ขนม ข้าวเกรียบ น้ำส้ม
น้ำตาลโอวัลติน
น้ำตาลมีน้ำตาลโอวัลตินกาแฟนะ
จ้ะ
ผงซักฟอก
นี่เป็นของใช้ของซักฟอกสบู่ยาสีฟัน อันนี้เป็นแมสด้วยนะ
จ้ะ
แมสด้วย แล้วมีพัดลมมาให้ตัวนึงนะ พัดลมตัวใหญ่เลยนะ
จ้ะ
ยายเอาไหมพัดลมไหม
เอาพัดลมไหมแม่ค่ะเอาพัดลมไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบนะเอาพัดลมนะพัดลมมาให้ตัวหนึ่ง เยอะไหมยาย
เยอะไหมแม่ถามเยอะไหม
ของเยอะไหม เยอะ
เยอะไหมก็ถามของเยอะไหม
นะ
ค่ะก็ถามของเยอะไหม เยอะ
ตังมา 2,000 เดี๋ยว อาตมาให้ตังไว้ใช้ด้วยนะอย่าจะเผื่อยายแกไปหาหมออะไรนะแล้วใช้ค่าน้ำค่าไฟได้หรือว่าซื้อของโยมไว้จ้ะ
เอาแม่รัก
แบมือแบมืออย่าแบมือ
แม่แบมือแบมือ
แบมือ ไปก่อนนะยายนะ
เขาบอกไปก่อนนะจ๊ะไปก่อนนะ
นั่น